สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ออกมาแล้วกับ เอ่อ สัมภาษณ์ล่าสุดอันนี้ออกมาในรูปแบบของนิตยสารโหมดแมกกาซีนเนอะ เป็นนิตยสารหัวจีนจำกันได้ไหม ที่น้องไปถ่ายแบบเท่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบเก๋ๆเนอะ สวยนะ สวยเท่ทั้งคู่เลย จำกันได้เนอะ ก็ล่าสุดก็มีแกะบทสัมภาษณ์มาบางส่วนนะคะ ก็เลย อ่า มาดูกันหน่อย มา มา reaction กันหน่อยว่า สัมภาษณ์ล่าสุดจากนิตยสารจีนอันเนี้ย เราได้รับรู้อะไรมากขึ้นจากน้องหลิงน้องออมนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าโหมดแมกกาซีนก่อนหน้านั้นเขาทำถึงนะ เขาทำมาเป็นบทสัมภาษณ์เป็นวิดีโอคลิปยาวเลย ประมาณสิบกว่านาทีแล้วเอก็ทำแกะบทสัมภาษณ์ไปแล้วตอนนั้น แต่อันนี้มาในรูปแบบนิตยสารมาดูค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติม ที่เราจะได้เรียนรู้ไปจากคู่ข้าวใหม่ปลามันนี้เดี่ยวเอเดี่ยวอะไรคู่ข้าวใหม่ปลามันข้าวใหม่ปลามันเขาใช้กับกับไม่รู้อันนี้เป็น feedback จาก inter fan เขาเขาบอกพออ่านสัมภาษณ์แล้วมันรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนคู่แต่งงานใหม่ๆ คู่ข้าวใหม่ปลามันอะไรอย่างเนี้ย อ่าไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกันนะคะเขาบอกว่า อ่า inter fan เขาล้อก่อนเลยว่า นี่คือการสัมภาษณ์จากคู่สามีภรรยาใช่ไหมคะ อ่า มาดูกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าระหว่างการถ่ายแฟชั่นเนี้ยค่ะ พี่หลิงรู้สึกอึดอัด เพราะว่ามีฝุ่นละอองในอากาศ น้องออมก็คอยอยู่เคียงข้างหลิงหลิงและดูแลหลิงหลิงเสมอ เมื่อช่างภาพปรับกล้องนะคะ หลิงออมก็ช่วยกันปรับเสื้อผ้าและทรงผมของกันและกันตามธรรมชาติ ปกติทั้งคู่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าเราก็เห็นกันโดยปกติเนาะแบบคอยจับผมเสื้อผ้าหน้าผมอะไรให้แก่กันนะคะ ดูแลความเรียบร้อยให้แก่กันนะคะอ่ะในนิตยสารก็บอกว่าหลิงออมมักจะช่วยกันปรับเสื้อผ้าและทรงผมของกันและกันเป็นไปตามธรรมชาติ ช่วงเวลาเหล่านี้สำหรับหลิงออมเป็นเพียงสิ่งธรรมดาธรรมดาที่คุ้นเคยในชีวิตประจำวัน เอฟ ซี เราก็คุ้นเคยเหมือนกันค่ะอ่ะมาดูกันต่อค่ะเขาบอกบางทีนอกเหนือจากสปอตไลท์แล้ว สิ่งเรียบง่ายอาจเป็นสิ่งที่หลิงออมหวงแหนมากที่สุดก็ได้นะคะ พี่หลิงให้สัมภาษณ์ในบทสัมภาษณ์ว่า พี่หลิงรู้สึกสนุกกับการได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆร่วมกับน้องออม แล้วก็ได้แบ่งปันแชร์เรื่องราวเล็กๆน้อยๆในชีวิตให้กันและกันฟัง หลิงบอกว่าในช่วงเวลานั้นหลิงจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆ หลิงกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม สำหรับน้องออมเองบอกว่าน้องออมมักจะชวนพี่หลิงไปดูหนัง เพื่อผ่อนคลายด้วยกันบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ น้องออมบอกว่าพวกเรามาจะอัปเดตให้กันและกันฟังระหว่างดูหนังค่ะ นั่น คือดูหนังไปด้วยแล้วก็อัปเดตเรื่องราวกันไปด้วยใช่ไหม แล้วคนที่อยู่ในโรงคนอื่นเขาไม่เว้งเว้งหรอคะน้องออม แล้วใครบอกว่าเขาดูในโรงหนังล่ะ เอก็ ก็ดูไปด้วยคุยไปด้วยนี่เดี๋ยวคนข้างๆคนอื่นเขาจะหมั่นเราได้นะแบบฉันจะมาดูหนังเว้ยไม่ได้มาดูหนังรัก ฉันจะมาดูหนังต่อสู้ ฉันจะมาดูมินเนี่ยนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าหลิงออมมาแสดงหนังรักให้ดู ไม่ใช่หรอกเขาคง เอ้า ไม่รู้สิเพราะว่าในโรงหนังมันคงไม่สุภาพมั้งคะถ้าจะพูดคุยกันมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตกันละกันเนาะมันคงไม่สุภาพอ่ะ ก็ ยังไงอ่ะคิดกันว่าไงอ่ะคงไม่ใช่ดูในโรงอ่ะเนาะ อาจจะดูออฟฟิศช่องสามป่ะเอะบ้าหรอเขาไปช่องสามเขาไปทำงาน เขาไปทำงานจะมานั่งดูหนังอะไรกันล่ะ ก็นั่นแหละนั่นแหละไม่รู้ล่ะ หรือว่าดูบนเครื่องบินหรอ เอดูบนเครื่องบินเราก็คุยกันงี้หรอดูเหมือนน้องเขาจะหลับกันซะมากกว่านะบนเครื่องบินอ่ะเอ้าหรอ แล้วตกลงจะให้ดูกันตรงไหนอะอ่ะใครรู้มาบอกหน่อยละกันงง ตกลงดูกันที่ไหนคะน้องหลิงน้องออม แบบดูหนังไปด้วยแล้วก็อัปเดตชีวิตกันไปด้วยเนี่ยจะดูกันที่ไหนอะงงนะคะ อ่ะ อันนี้ในสัมภาษณ์เขาบอกพอกลับมาสู่ชีวิตประจำวันหลิงออมจะมีมุมเล็กๆของตัวเองที่สามารถชาร์จพลังด้วยสิ่งง่ายๆเพียงแค่อยู่เคียงข้างกันเท่านั้น ใช้ความเป็น partner และความเข้าใจกันและกันมาเป็นพลังใจ นะคะเสริมกำลังใจให้กันและกันบางทีการที่สามารถยอมรับตัวตนที่แท้จริงของกันและกันสื่อสารและแบ่งปันช่วงเวลาอันเรียบง่ายเหล่านี้ได้อย่างสบายใจอาจเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบพิเศษก็ได้อืม เอามาดูสัมภาษณ์ถัดมากันค่ะบอกว่า ทั้งสองสบตากันอย่าง สมานฉันท์และก็ชื่นชมซึ่งกันและกันนี่คือความเข้าใจและความไว้วางใจอย่างแท้จริงระหว่างหลิงและออม เมื่อถูกถามว่าจะเตรียมของขวัญอะไรไว้เพื่อฉลองวันเทศกาลนี้ทั้งคู่บอกอย่างมีความสุขว่าเป็นการ์ดที่เขียนด้วยลายมือซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ อาจเป็นของขวัญที่มีความหมายมากที่สุด คำพูดที่ไม่ได้พูดออกมาเปรียบเสมือนเถาวัลย์ยาวที่แบกรับความห่วงใยและความปรารถนาของกันและกันไว้ด้วยกันในคำพูดที่เขียนด้วยลายมือ ก็คือความหมายก็คือบางครั้ง ตัวหนังสือที่ถ่ายทอดออกมาเขียนออกมาเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดความรู้สึกที่มันผูกพัน กันอย่างลึกซึ้งอย่างกับเขาเปรียบเทียบเป็นเหมือนเถาวัลย์อะ ที่แบกรับแบบมีทั้งความห่วงใยความปรารถนาดีของกันและกันมันอยู่ในตัวหนังสือพวกนั้นน่ะมันมีความหมายมีคุณค่ามากๆนะคะแน่นอนว่ายังมีของขวัญเซอร์ไพรส์อื่นๆอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมเอาไว้ด้วย นะคะ เมื่อน้องออมคิดถึงอาการแพ้เกสรดอกไม้ของพี่หลิงก็แล้วใช่ป่ะนะคะ ซึ่งน้องออมเคยบอกว่าอยากจะซื้อดอกไม้ให้ในโอกาสพิเศษต่างๆ น้องออมพอเห็นพี่หลิงแพ้ดอกไม้ก็เลยเปลี่ยนความคิด โดยการมอบเป็นพรมแบบ ดี ไอ วาย ที่น้องออมทำเอง ให้กับน้องหลิงไว้เป็นที่ระลึก สำหรับน้องหลิงเองก็ได้เตรียมของขวัญที่สามารถเอาไว้ตกแต่งบ้าน หรือเก็บเอาไว้ได้นานๆได้ ดังนั้นหลิงหลิงจึงต้องการทนุถนอมความทรงจำที่มีร่วมกันกับน้องออมด้วยวิธีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นรูปถ่ายที่สามารถสแกนรหัสเพื่อเล่นเพลง เล่นเพลงเฉพาะของพวกเขาสองคนนะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็เน้นย้ำตรงที่ว่า ทั้งสองสบตากันมันคือความเข้าใจและความไว้วางใจอย่างแท้จริงระหว่างหลิงกับออม เมื่อถูกถามว่าจะเตรียมของขวัญอะไรไว้สำหรับเทศกาล ทั้งสองต่างบอกว่ามีความสุขในการเขียนการ์ดด้วยลายมือ อืม อ่า แสดงว่าน้องออมเริ่มซึมซับวิธีการของพี่หลิงไปอีกหนึ่งนะคะ ถ้าใครติดตามคู่หลิงออมมาก็จะรู้ได้ว่า เหมือนกับน้องออมอ่ะ เริ่มเริ่มเอนเปลี่ยนความชอบจากสิ่งที่ตัวเองชอบกลายเป็นไปชอบสิ่งที่พี่หลิงชอบด้วย เริ่มไล่กันมาตั้งแต่นะ กาฟงกาแฟชานงชานมทะเลภูเขาและตอนนี้ค่ะ จากดอกไม้ที่น้องออม บอกว่ามักจะชอบให้ดอกไม้เนื่องในวาระพิเศษอะไรต่างๆนะคะ ก็กลายเป็นมามอบให้ของขวัญ ดี ไอ วาย ที่น้องออมทำเองด้วยทำมือแล้วก็รวมถึงการเขียนการ์ด ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการเขียนการ์ดเนี่ย มันเป็นอะไรที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเขียนให้กันแล้วป่ะ อย่างสังเกตง่ายๆ สคส เอพูดถึงอะไรอ่ะ สคส อะไรเอ เกิดไม่ทันอีกแล้วหรอ วิอายอ่ะ รู้จักกันป่ะ เวลาปีใหม่หรือว่าเทศกาลอะไรเขาจะมีแนบการ์ดไปโดยเฉพาะปีใหม่สมัยก่อนน่ะ มันไม่มีนะคะ อินเทอร์เน็ตมาแนบการ์ด อิเล็กทรอนิกส์การ์ด อีการ์ด อะไรไม่มี คุณจะต้องไปซื้อเป็นสคส ส่งความสุขใช่ไหม ใช่ย่อมาจากส่งความสุขป่ะ แล้วก็มอบให้แก่การ แล้วปีปีหนึ่งในปีใหม่คุณจะได้สคสเยอะมาก ซึ่งมันหายไปนานมากแล้วนะ คุณดูสิ เอ ก็ดูจากตัวเองนะ อาจจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ก็ได้ ไม่ค่อยได้รับสคสแล้วนะ ส่วนมากสคสที่ได้ก็จะเป็นพวกบริษัทองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้แบบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเคยใช้บริการเราหรืออะไรเขาก็ส่งมาให้ แต่กับเพื่อนด้วยกัน กับคนรู้จักญาติสนิทมิตรสหาย ไม่มีใครให้สคสกันแล้วนะ สมัยก่อนให้นะ ตอนเอเด็กๆเพื่อนๆก็ให้กันนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งเขาส่งกันเป็น e-card เนอะก็คือส่งทางอินเทอร์เน็ต แต่ถามว่าถ้าเราไปดูห้างสคสยังมีไหมยังมีอยู่บ้างโอ้ยแต่ก่อนเนาะเป็นกิจการอะไรที่เฟื่องฟูอันนึงเลยนะ เทศกาลอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะสคสที่แบบตอนนั้นเราจะว้าวมากเลยเวลาเปิดสคสมาแล้วมันจะมีเพลงตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งเพลงนั้นเหรอเอใครจะซื้อสคสถ้ามีเพลงนั้นใครจะซื้อแหมก็นะ น่ารัก ซึ่งมันหายไปนานมากแล้วอะหายป้า เอว่าเอไม่ค่อยเห็นใครให้สคสกันแล้วนะ แต่เนี่ยคือจับจุดได้ว่าพี่หลิงอะคือแฟนๆทางต่างประเทศเขายังชอบให้เป็นการ์ดแล้วก็เขียนบรรยายอะไรต่างๆนานามามากมายแล้วพี่หลิงก็บอกว่าพี่หลิงชอบอ่านเอามาอ่านแล้วน้องออมรู้อยู่แล้วค่ะน้องออมติดตามบทสัมภาษณ์พี่หลิงอยู่แล้วน้องออมก็เลยอ๋อพี่เขาชอบอ่านรู้อยู่แล้วแหละแหมเดินทางไปไหนด้วยกันพี่หลิงก็ชอบเอามาอ่านน้องออมก็รู้น้องออมกับพี่หลิงก็เลยเนี่ยแหละเนี่ยเขียนการ์ดแล้วก็ส่งให้ถึงกันและกันนะคือมันคลาสสิกอะคุณคุณเข้าใจป่ะพี่หลิงอะเป็นคนติดแล้วก็ชอบอะไรที่คลาสสิกคุณเข้าใจป่ะแล้วพวกเนี้ยพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมันเก็บได้นานนะคุณอีการ์ดส่งมาให้ใช่เราเก็บเอาไว้ใน inbox เราอะไรแต่แบบบางทีเราก็ขี้เกียจเอามาเปิดอีกทีนึกว่าจะมาเปิดอีกทีเราก็มันเสียเวลามานั่งหาว่ามันส่งมาตั้งแต่วันไหนอะไรอย่างเงี้ยขนาดว่ามันเปิดง่ายเรายังขี้เกียจเปิดเลยแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่จับต้องได้อ่ะเป็นสคสอะไรอย่างเนี้ยเรานึกอยากจะมาดูอีกครั้งเมื่อไหร่เราก็แค่เปิดเก๊ะเก๊ะเออเปิดลิ้นชักนะคะแล้วก็เนี่ยเอจะต้องมีเสียงลูกคู่มาตลอดเลยใครอะเอเอคุยคนเดียวไม่ใช่หรอนั่นใครอะแม่ซื้อเอมีแม่ซื้อด้วย <laughs> ไม่ใช่นะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เขาชอบคุยกันเองเออประมาณนี้แหละมันคลาสสิกนะคลาสสิกแล้วก็นั่นแหละเออก็ได้ดูบทสัมภาษณ์อะไรเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปก็จะได้เรียนรู้ว่าเออน้องออมเขากำลังคือเข้าใจป่ะน้องออมเป็นเด็กดีอ่ะก่อนหน้านั้นยังไม่รู้จักพี่หลิงมากนักก็จะเอาคุณแม่นั่นแหละคุณแม่ก้อยเป็นไอดอลใช่ไหมพอหลังจากนั้นมารู้จักกับพี่หลิงดูเหมือนน้องออมจะเอาพี่หลิงเป็นไอดอลคือพี่หลิงทำอะไรน้องออมจะเอนไปตามนั้นน่ะโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวไม่รู้แต่มักจะเอนไปทางนั้นแล้วถามว่าเป็นไปในทางที่ดีไหมเอว่าก็เป็นไปในทางที่ดีนะอย่างที่เอเคยบอกเสมอการเขียนนะมันได้ฝึกทักษะอย่างน้อยนะมือเราอะที่ได้กำดินสอกำปากกาทำให้นิ้วมือเราได้เหมือนออกกำลังกายอะคุณไอ้เคาะเคาะแป้นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ออกนะบางทีเส้นจะยึดเอาด้วยเส้นล็อกอะนิ้วล็อกใช่ไหมแต่การที่เราเขียนปากกาเออแต่บางทีตอนนั้นก็เขียนกันเยอะเนาะตอนนั้นยังไม่มีพวกเอ่อคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนกันจะแบบเอเคยอยู่ในยุคที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เลยเหรอโหเอนานมากเลย <laughs> นะตอนนั้นก็เขียนเขียนเอาเขียนกันจนบางทีปากกาหรือดินสอมันกดนิ้วเราจนเป็นรอยบุ๋มลงไปเลยอะเพราะเขียนเยอะมากนะใช่ไหมแต่ตอนนี้รอยบุ๋มนั้นหายไปแต่กลายเป็นนิ้วล็อกแทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะมันเป็นมันเป็นอะไรที่คลาสสิกอะเออถ้ามองอย่างนี้นะเออมันเป็นอะไรที่หายไปแล้วซึ่งชอบนะก็ชอบนะเออเอออ่ะมาขยี้กันพอหอมปากหอมคอใครคิดเห็นว่ายังไงก็เอจะไปแล้วเหรอทำไมวันนี้ขยี้น้อยจังโอ้มีอีกเรื่องนึงอ่ะเดี๋ยวนะไหนมาไล่เรียงกันสิอันนี้จะเป็นเรื่องเก็บเล็กผสมน้อยแล้วนะไม่สำคัญแต่ต้องรู้อะไรอะเอ ไหนอืมอ่ะเออมีงานแฟนมีตพี่จีซูแบ็คพิงใช่ไหมที่ศูนย์สิริกิติ์ที่วันเสาร์ที่ผ่านมาเออมีใครไปดูบ้างคะพี่จีซูแบ็คพิงซึ่งเห็นเนี่ยตามข่าวจากพวกคุณนี่แหละพวกเหล่า เอฟ ซี หลิงออมตัวจริงบอกว่าน้องหลิงน้องออมก็เป็นบลิงด้วยใช่ไหมใช่ไหมก็ติดตามแบล็คพิงตลอดแล้วพี่จีซูนี่ก็ใช่ไหมปรากฏว่าก็มารู้ว่าผู้บริหารของ Caltex อะค่ะใช่ไหมก็เนี่ยค่ะเอามาโพสต์อย่างนี้เลยบอกว่าใช่ค่ะดิฉันเป็นบลิงตัวแม่ค่ะนะคะก็บอกว่าเป็น original Blink ตั้งแต่เดบิวต์ใหม่ๆเลยของแบ็คพิงนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเขาบอกว่าเอ่อเดบิวต์คอนเสิร์ต in Bangkok ชวนพี่หลิงน้องออมไปดูด้วยกันแล้วค่ะแต่สองสาวไปสวีทกันที่อีเวนต์หนึ่งค่ะก็คือพี่จีซูมาแฟนมีตที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วก็ชวนพี่หลิงน้องออมไปด้วยแต่พี่หลิงน้องออมติดงานนีเวียนะวันนั้นก็เลยไม่ได้ไปนะเออก็เรียกได้ว่านั่นแหละก็เลยสรุปว่าน้องก็ยังคลาดเคลื่อนกับพี่จีซูไม่รู้ว่าสรุปได้เจอพี่จีซูก็ยังอาจจะเจอแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายร่วมเฟรมกันนะเนาะน่าจะอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าเจอกันมันก็จะต้องมีมันมันต้องมีเฟรมบ้างนะมันอาจจะแบบเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีโอกาสแบบเก๊กท่าจริงจังอะไรอย่างนั้นไงเนาะเออเออก็หวังว่าเดี๋ยวสักวันนึงอะค่ะมันคงจะน่าจะมาบรรจบกันได้นะหวังว่านะหวังใจนะเนาะอ่ะคราวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะมันยังไงรู้ป่ะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้พี่หลิงน้องออมดังมากแล้วจริงๆแล้วก็ทำให้ผองเพื่อนบริวารโด่งดังตามไปกันเลยนะคะทีมงานอย่างเช่นอ่าที่เรารู้กันดีนะคะพี่แหม่มคุณบุ๊กกี้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก้อยนี่ไม่ต้องพูดนะดราม่านะตอนนี้มาถึงพี่แหม่มจนได้อะไรพี่แหม่มทำอะไรพี่แหม่มออกจะดีนะคะก็คือถ้าเราเห็นภาพกันทั่วไปแม่ก้อยกับน้องออมเนี่ยจะสนิทกันมากไปไหนมาไหนก็จะตัวติดกันตลอดนะคะเขาก็เลยให้คิดว่าก็แม่ก้อยเคยบอกว่าแม่ก้อยไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องออมแต่ว่าบางทีก็แบบก็ติดงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยดูแลลูกในฐานะลูกแม่ลูกไม่ได้ในฐานะผู้จัดการนะคะบางครั้งแม่ก้อยก็ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเองส่วนตัวด้วยนะคราวนี้มันเกิดประเด็นที่ว่ามีคนนึงมาอย่างนี้เขาบอกว่าโชคดีนะที่แม่ก้อยมาอยู่เป็นผู้ช่วยน้องออมอ่ะในขณะที่พี่แหม่มอ่ะแทบจะไม่สนใจน้องออมเลยเออเขาพูดเป็นนัยยะอย่างนั้นนะคะแฟนคลับพี่แหม่มใช่ค่ะแฟนคลับพี่แหม่มบอกเธอเธออย่าไปพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวทัวร์มันจะไปลงพี่แหม่มเอาได้เพราะพี่แหม่มเป็นผู้ช่วยที่ดีอันหนึ่งแล้วเธออย่าไปพูดอย่างนั้นเพราะพี่แหม่มดูแลทั้งคู่นะเขาบอกว่าเธอจะมาหาว่าฉันจะไปแบบไปไปไปทัวร์ลงพี่แหม่มได้ยังไงฉันไม่ได้ทำอะไรในอินเทอร์เน็ตฉันไม่ได้พูดแบบว่ายังไงอะติดแฮชแท็กเพื่อที่จะเอาทัวร์ไปลงพี่แหม่มซะหน่อยฉันก็แค่พูดเฉยๆนะเขาบอกว่า เอาจริงๆ จริงๆฉันก็เห็นอย่างนี้นะ กี่ครั้งแล้วทุกครั้งที่เวลาบินไปต่างประเทศในงานแฟนมีตอ่ะ ฉันก็คอยดูน้องหลิงน้องออมเสมอนะ ไม่ว่าน้องหลิงนะจะมาด้วยรถยนต์หรือว่ายังไงก็ตามอ่ะ ก็จะมีพี่แหม่มเนี่ยก็จะประกบติด พี่หลิงอยู่ด้วย ส่วนน้องออมก็จะมีแม่ก้อยอยู่ด้วยนะ โอ้ แต่กับ พี่แหม่มอะส่วนมากจะติดตามพี่หลิงซะมากกว่าที่เราเห็นกันส่วนมาก เออ เขาอย่างนี้นะคะ แล้วสรุปแล้วมันคือคำถามว่าพี่แหม่มอะดูแลทั้งน้องหลิงกับน้องออมใช่หรือไม่ นะ แต่ภาพที่ออกมาเหมือนพี่แหม่มจะไปดูแลพี่หลิงซะมากกว่าน้องออมถ้าพูดกันตรงๆอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่า เอ้า ก็น้องออมมีแม่มาช่วยดูแลแล้วไง นะ พี่แหม่มก็เลยต้องไปช่วยดู เจเจ นะคะ เขาบอกว่า อ๋อ ถ้ามีแม่มาดูแล้ว เพราะฉะนั้นทางช่องก็ไม่ต้องจัดหาใครมาดูแลน้องแล้วใช่ปะ นั่น นั่น เริ่มดราม่ามาแล้วค่ะ กลิ่นดราม่ามาแล้วนะคะ ไหนมาดูสิ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าพอคนมันดังแล้วมันก็สนใจ in detail ไปหมด คนนี้มาช่วยแก้ให้ค่ะ บอกว่า เธอ เธอไม่ได้เคยมองเลยเหรอ ตอนที่พี่แหม่มออกไปต้อนรับน้องออม ออกไปเดินรับน้องออมอ่ะ อย่างงานล่าสุดงาน Dior เนอะ พี่แหม่มก็เดินจูงมือกับน้องออมนะ ที่น้องออมใส่ชุดยีนอะนะคะ คนนี้ก็มาช่วยแก้ให้บอก เวลาพี่แหม่มดูเดินจูงมือน้องออมเธอก็ไม่ ไม่ ไม่เห็นหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมหลายคนถึงบอกว่าพี่แหม่มเป็นผู้ช่วยของหลิงหลิงอะนะ เขาบอกว่า เธอ เธอได้ดูทุกกิจกรรมงานอีเวนต์ของหลิงออมหรือยัง อย่าไปพูดไปเรื่อยตามคนหมู่มากตามคอมเมนต์คนอื่น ถ้าทู ถ้าเธอได้ดูกิจกรรมของน้องหลิงน้องออม เธอจะรู้ว่าพี่แหม่มอยู่กับน้องออมทุกครั้งที่น้องออมไปทำกิจกรรมเดี่ยว ทำอีเวนต์เดี่ยวนะ แล้ว พี่แหม่มนี่แหละก็ยังมีเดินไปรับน้องออมที่สนามบินด้วย ตอนที่หลิงออมอยู่ด้วยกันพี่แหม่มก็ยืนอยู่ข้างๆทั้งหลิงทั้งออม เธอไม่เห็นหรอ ตอนที่พี่แหม่มเดินไปรับน้องออมอ่ะที่สนามบินมีเห็นอยู่หลายครั้งเลยนะ และยิ่งไปกว่านั้นนะ เอาจริงๆ ถ้าพูดกันจริงๆ ก็คือพี่แหม่มอ่ะดูแลหลิงหลิงมาตั้งแต่ตอนที่หลิงเพิ่งเข้าบริษัทเลย หยุดไปเสพเรื่องล้างสมองบนอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ประมาณว่าให้เชื่อในสายตาแล้วก็ดูทุกกิจกรรมงานอีเวนต์อย่าไปเชื่อตามอินเทอร์เน็ตที่เขาพูดกันนะคะ เอางี้สิ วันหลังนะ ทุกครั้งที่มีวิดีโอของน้องออมอ่ะ เธอก็ไปคอยตอกย้ำว่าพี่แหม่มอ่ะไม่ได้ดูแลแต่พี่หลิง พี่แหม่มก็ดูแลน้องออมด้วยนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มจะบาดหมางกันแล้วเขาบอก เอ้า ก็รูปนี้ไงเธอเนี่ยฉันหามาให้แล้วเนี่ยพยานหลักฐานเลย นี่มันไม่ใช่งานอีเวนต์ของ Dior หรอ ก็เมื่อสองวันก่อนสองคนนี้เขาไปออกงานด้วยกันน่ะ เออ พี่แหม่มยังมาติดตามน้องออมเลยแทนที่จะไปดูพี่หลิงนะ แล้วมันมีอีเวนต์เดี่ยวของน้องออมที่ไหนที่ไม่มีพี่แหม่มอยู่ เธอบอกมาสิ น่ะ อืม ก็คือพี่แหม่มอ่ะต้องดูแลรับผิดชอบทั้งสองคนแหละ พี่แหม่มก็ทำโดยยุติธรรมมาสม่ำเสมอนะ คนเราบางทีมันก็แบบเผลอได้เนอะ หมายถึงพี่แหม่ม บางทีก็เผลอได้ มันไม่ได้หมายความว่าพี่แหม่มจะต้องคอยเอาตามาจ้องหลิงออมตลอดเวลาทุกนาทีห้ามคลาดสายตาอย่างนั้นซะเมื่อไหร่นะ ถ้าพี่แหม่มทำงานไม่ดีจริง ไม่ดูแลน้องออมดีจริงอะ น้องออมทำไมไม่เปลี่ยนผู้จัดการเปลี่ยนผู้ช่วยล่ะ ไม่เปลี่ยนคนดูแลล่ะ ฉันไม่เชื่อนะ ว่าน้องออมจะไม่มีสิทธิ์ที่อยากจะเปลี่ยนผู้ช่วยเลยอ่ะ อย่าใจร้ายกันเกินไปหน่อยนะคะ เข้าใจป่ะเขาหมายความว่า ถ้าพี่แหม่มไม่ดีจริงอ่ะ น้องออมก็มีสิทธิ์ขอให้ทางช่องเปลี่ยนคนดูแลได้ แต่นี่น้องออมไม่ได้ทำนะ ประมาณว่าให้ความยุติธรรมกับพี่แหม่มด้วย เอ้า เซฟพี่แหม่มไปแล้วค่ะ นะ เขาบอกว่าเอาจริงเวลาทำกิจกรรมคู่กันอ่ะ ส่วนใหญ่ช่องก็จะจัดคุณบุ๊กกี้ แล้วก็พี่แหม่มอ่ะ แล้วก็ยังมีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะ ของทางช่องอ่ะมาช่วยดูแล แล้วก็ติดตามน้องหลิงน้องออมอ่ะ แยกกันดูแล ถ้าใครก็ตามที่เป็น เอฟ ซี น้องแต่ไม่ได้รู้จักนะ น้องหลิงน้องออมดีรวมทั้งทีมงานอ่ะ ก็อย่าเพิ่งไปพูดอะไรเลย ทีมงานนี้เขาดูแลกันเป็นอย่างดี อืม นะคะ ใช่ค่ะ ทีมงานนี้เขาดูแลกันแบบเหมือน Family ก็บอกแล้วทางช่องสามเขา ขนาดคุณดิวอะคุณ คุณดิวผู้บริหารน่ะ ที่ตอนนั้นไปงานแฟนมีที่ไหนอะ ถ่ายรูปน้องออมอะ คุณดิวยังเป็นคนถือสปอตไลท์หรือถือไฟให้เลยอะ คือทีมนี้เขาดูแลกัน เขาแบบ เขาดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะคุณ แล้วเอก็ขำนะกับคำพูดที่ว่า คือพี่แหม่มหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าจ้องขมึงทึงไปที่น้องหลิงน้องออมตลอดเวลาไม่ให้คลาดสายตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินไปเนอะ ก็ปล่อยปล่อยบ้างตามธรรมชาติ จะให้มาจ้องขมึงทึงแบบ เกิดอะไรขึ้นกับน้องหลิงน้องออมน้องหลิงน้องออมไปไหนหายใจอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เวอร์ไปป่ะเนาะก็ตามความเป็นจริงละค่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปเจออะไรมานะ เขาถึงได้บอกว่าเธออย่าไปอ่านอินเทอร์เน็ตมากนะคะ ประมาณว่าให้ใช้สายตาแล้วดูทุกการกระทำดูทุกงานอีเวนต์แล้วเธอจะรู้ อืม เป็นยังไงหรอ ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็อย่างนี้ละค่ะ คนดังแล้วอะไรนิดอะไรหน่อยจะหายใจเข้าก็ยังจะเป็นข่าวได้เลย จะหายใจออกก็ยังเป็นข่าวได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องทำใจนะคะ ดีกว่าไม่มีคนพูดถึง อยู่วงการบันเทิงนะคุณ มีคนพูดถึงนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเหอะให้เขาพูดไปเหอะ ดีกว่าไม่มีใครพูดถึงเลยเมื่อนั้นแหละ คุณจะเหงา <laughs> นะคะ อะล่ะ อะล่ะ ก็คลิปนี้ก็มาฝากพอหอมปากหอมคอเนอะ คิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์ฉ่ำๆกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และถ้าร้อนนี้ทุกคนกระหายน้ำก็สามารถไปช้อปปิ้ง Shopee ได้นะ เอ hardcore มากเลยอ่ะนะ sale hardcore มาก ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นขาประจำ Shopee อยู่แล้ว จะช็อป Shopee ก็อย่าลืมจิ้มผ่านลิงก์ A แล้วกันนะ เนี่ยทางคอมพิวเตอร์ก็อยู่มุมซ้ายล่าง ถ้าทางมือถือก็จะอยู่ตรงคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมนั่นเอง คลิกผ่านลิงก์ A เข้าไปแล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับแอป Shopee ก็ไปช็อปกันได้เลยนะคะ ไม่ได้บังคับ ตามสมัครใจด้วยความที่แบบเอออยากจะซื้ออยู่แล้ว ถ้าไม่ได้มีอะไรจะซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ต้องซื้อ พูดไว้เฉยๆ เผื่อวันใดวันหนึ่งจะซื้อโอเคป่ะนะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ